ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะมาทำคลิปอัปเดต hometour ep สอง กัน เนื่องจาก ep หนึ่งเนี่ยลงไปนานนมมากแล้วนะคะ แล้ว feedback ดีมาก มีแต่คนถามหาว่าแบบ เฮ้ยพี่เป้เมื่อไหร่จะลง ep สอง เมื่อไหร่จะอัปเดตบ้าน เพราะ ep หนึ่งที่ลงไปอ่ะมันคือบ้านเปล่าเลย ทุกคนไม่มีอะไรเลย คือแบบแค่เป็นจินตนาการเฉยๆว่าตรงนู้นจะแต่งงู้นตรงนี้จะแต่งอย่างนี้จะ built in แต่สรุปสุดท้ายนะคะ บ้านหลังนี้ของเราไม่ได้ built in เลยจ้า ใครที่ดูนะคะ อาจจะเป็นไอเดียได้สำหรับคนที่ไม่อยาก built in บ้าน แล้วอยากแต่งออกมาให้มีความแบบ
Cozy มีความอบอุ่นนะคะ
แต่ไม่มินิมอล เพราะที่จริงเราเป็นคน minimart พอสมควรนะคะ มันก็เลยมินิมอลไม่ไหวจริงๆ ก็จะมาอัปเดตบ้านให้ดูณคลิปนี้เลยละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด super like กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามด้วยจ้า มาที่ห้องแรกนะทุกคน อันนี้คือพื้นที่ห้องรับแขกของเรานะคะ เป็นพื้นที่ที่เป้กับจัมโบ้จะใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ รวมถึงน้องอิวด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือรังของนางเนาะ มุมนี้น้องอิวชอบมาแอบดูคนวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมลูก เพราะว่ามุมนี้นะคะ มันจะเป็นมุมที่แบบว่าอะเนี่ยทางเข้าหน้าบ้านกระจกหน้าบ้านก็คือ มองเข้ามาจะเห็นน้องอิ๋วตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าตรงพื้นที่ห้องรับแขกนะคะ จะมีแค่โซฟาโต๊ะเบาๆเตาผิง ทีวีนะคะ มีแค่ของใช้จำเป็นและกล่องอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เพียงพอต่อความต้องการในการใช้แล้ว แต่สิ่งที่เป้ขาดในการ decoration ก็คือรูปภาพนะคะ เป้อยากได้รูปที่ตัวเองเป็นคนวาดเอามาแปะข้างหลัง เพื่อที่แบบเออมันจะได้มีคุณค่าอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็เลยยังไม่มีไงคะ เพราะมันยังไม่มีเวลาแล้วก็ยังไม่มี inspiration ว่าเราจะวาดอะไรเข้าไปแปะเพื่อนๆก็เม้นลงมาหน่อยละกันว่าเป้จะวาดอะไรเข้าไปแปะดีนะ มันจะได้แบบเออสวยงาม เพราะเป้คิดว่าถ้าสมมติว่ามีรูปภาพปุ๊บอะตรงเนี้ยจะเป็นอะไรที่ complete แล้ว perfect แล้วไม่ต้องมีอะไรมาแล้วเนาะ และเพื่อนทุกคนที่มาบ้านได้นั่งโซฟาตัวนี้นะคะ เขาจะประทับใจในโซฟาตัวนี้กันมาก มันนิ่มมากๆ เป็นของบูมิราสนะคะ นี่ใส่ Facebook ให้ตรงนี้เลยนะคะ เป็นของแบรนด์นี้สวยมาก ส่วนโต๊ะนี้นะคะ เนื่องจากงบเราหมดนะคะ ก็ได้มาจากอีเกียราคาเบาๆ และมุมนี้นะคะ เตาผิงเป็นอะไรที่เป้อยากได้มาก วางไว้หน้าทีวีมันฟินมากเวลาเราดูหนัง หรือว่ามีแขกเขิกอะไรมาบ้านอะจะมีแต่คนบอกว่าเอ้ยเตาผิงแบบตอแหลมาก แต่สวยนะ มันเข้ากับบ้านได้พอดีเลย ไม่ได้มีความเป็นแบบอังกฤษเกินไปนะคะ มีความเข้ากับสไตล์ cozy อยู่ มองแล้วก็สบายตานะคะ เป็นของ เอ เอ็กซ์ Fireplace นะคะ มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ใครอยากดูมันเปลี่ยนสีก็ไปดูในคลิปแต่งบ้านคริสต์มาสก็ได้นะคะ และมีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราขาดไม่ได้คือพวกแบบเทียนหอม เครื่องหอม พวก infusion ต่างๆนะคะ ก็คือจะมีวางเต็มบ้านเลย เวลาเพื่อนมาบ้านอ่ะจะบอกว่าเฮ้ยบ้านแกทำไมกลิ่นหอมมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบเอ้ยเลี้ยงหมาแล้วแบบหมาไม่เหม็นหรอ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวในนี้แล้วก็นอนในนี้คือใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านเลย แต่ไม่ได้กลิ่นหมาเลยได้แต่แบบกลิ่นหอมก็คือแกฉันวางเต็มบ้านขนาดนี้คือเป็นคนที่ติดกลิ่นหอมมาก และอย่างพวกโซฟาหรือพวกผ้าม่านที่เรารื้อออกไปซักหรือว่าเอาไปตากแดดไม่ได้อะเป้ก็จะใช้สเปรย์ขจัดกลิ่นเป็นตัวช่วยเนาะเป้ชอบของ Oasis กลิ่นนี้นะคะกลิ่น Jasmine Tea and Freesia กลิ่นนางหอมแบบเบาสบาย เป็นกลิ่นแบบชามะลิเบาๆอ่ะไม่ใช่แบบน้ำหอมที่แบบฉีดแล้วแบบละอุไปหมดอบอวน เป็นเหมือนกลิ่นสะอาดอ่ะเหมือนเราเอาผ้าไปซักมาใหม่แล้วแบบดับกลิ่นอับดี นางฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส เอช วัน เอ็น วัน ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ด้วยสารออกฤทธิ์ที่เป็น biodegradable อ่ะใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งคนและสัตว์ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป สามารถสั่งซื้อได้ที่ Earth underscore official shop ได้ส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเข้าไปติดตาม Facebook Oasis Thailand ใช้โค้ด Earth Baby ได้ส่วนลดด้วยนะ ปกติแล้วการใช้อะก็คือแบบฉีดฉีดอย่างนี้ไปเลยนะคะ เนี่ย ก็คือฉีดแบบพวกผ้าม่านอะไรเงี้ยฉีดไปได้เลยนี่ แล้วก็ฉีดรังน้องอิ๋วได้ด้วยนะคะ อิ๋วไม่พอใจนะ <laughs> ฉีดโดนรังอิ๋วอิ๋วไม่พอใจเพราะอิ๋วชอบกลิ่นเน่าๆของอิ๋วมากกว่าถัดจากโซนห้องรับแขกของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะจากร้าน Exclusive Box จะใส่ Facebook ไว้ให้ข้างๆแล้วกันนะคะ ไปเดินเจอที่งานบ้านและสวนมานะคะ ก็เป็นโต๊ะแบบโต๊ะคาเฟ่ feel ดีมากเวลาจับอ่ะมันจะลื่นเหมือนแบบโต๊ะที่คาเฟ่เลยแล้วเก้าอี้นะคะ นั่งสบายมากคนที่แบบว่าน้ำหนักเยอะสามารถนั่งได้เลย และตรงนี้นะคะ เป็นส่วนเรือนกระจกที่ค่อนข้างดูแลยากเนาะคือเป้ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้มาไม่ครบปีเลยนะคะ แต่ว่ากระจกตรงนี้แตกจ้า คือแบบเขาน่าจะเป็น defect ที่เราอะตรวจไม่เจอตั้งแต่ตอนแรก แล้วพอเป้มาติดแอร์ใช่ปะคือเป้อะห้องตรงกลางเนี้ยเป้ไม่ได้มีการกั้นห้องเลย เป้ก็เลยเลือกที่เป็นแอร์สี่ทิศทางลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะได้แบบเปิดตัวเดียวเย็นไปทั้งชั้นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่การที่จะติดแอร์ฝังแบบเนี้ยแอร์ฝังสี่ทิศทางมันต้องเจาะฝ้าแล้วมันเกิดแรงกระแทกนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าแรงกระแทกเนี้ยทำให้กระจกมันแตกหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบแตกแบบพรั่วร่วงลงมาแบบเออเป็นอันตรายต่อคนในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะกระจกอ่ะมันจะมีสองชั้นแต่มันอ่ะดันแตกชั้นใน คือแบบร้าวให้เราเห็นเฉยๆทำให้เราอ่ะเออสังเกตทันแล้วก็มาเปลี่ยนทันนะคะ ซึ่ง ไม่รู้เลยว่าในอนาคตจะมีปัญหาตรงนี้อีกไหมแล้วก็ตรงเรือนกระจกเนี่ยร้อนมากยิ่งในอากาศร้อนแบบเนี้ยร้อนมากๆเลยแต่ที่เห็นเป้ใส่เสื้อหนาวอย่างนี้เพราะว่าเป้เปิดแอร์อัดอยู่นะคะเปิดแอร์อัดให้มันเย็นเนาะแล้วก็อนาคตน่าจะต้องติดม่านนะคะเพราะว่าบ้านโซนข้างหลังตรงนี้ยังไม่มีใครมาอยู่แต่ถ้ามีคนมาอยู่เขาก็จะเห็นแบบความไม่ส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออสงสัยจะต้องติดม่านในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้ก็คือมีการติดฟิล์มไปแล้วแต่เป็นฟิล์มที่ใสอีกเพราะว่าเอาไว้กันแต่ ยู วี แต่ขอแสงลงมาเหอะคือเราซื้อบ้านเราก็อยากได้บ้านที่สามารถถ่ายงานถ่ายวิดีโอเราได้ด้วยก็เลยยังอยากได้แสงอยู่นะคะเป้ก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ติดม่านแล้วก็ติดฟิล์มที่แบบกันได้แต่ ยู วี ไม่กันแสงเนาะก็ฟิล์มเป็นของลามิน่านะคะช่วยกันความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยทำให้บ้านเย็นขึ้นแบบเย็นขึ้นถนัดตาเลยแต่เย็นยังไงก็ไม่สู้เมษาจ้ะเมษาหน้าร้อน <laughs> ร้อนมากแล้วก็มาที่โซนห้องครัวเนาะนี่นะคะเป็นครัวจากอีเกียจ้า ครัวนี้ค่าเสียหายเป็นจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทประมาณนี้นะคะอันนี้ built-in ของอีเกียเป็นโซนเดียวเลยนะคะที่ยอม built-in ในบ้านเพราะว่ามันให้โถงมาโล่งๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเจ้ารับเหมาที่แบบว่าคิดราคาถูกๆให้เป้เลยแต่ว่าอีเกียคิดถูกแล้วนะคะเท่าที่เป้หาได้เพราะเป้จะบิวแค่จุดเดียวในบ้านก็เลยเนี่ยแหละได้ครัวอีเกียมาแล้วมันก็สวยสมใจเลยซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกคลิปเนาะที่เป้จะรีวิวครัวอีเกียอย่างละเอียดเป้ถ่าย process การทำงานของเขาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะลงให้ละกันถ้าไฟล์ยังไม่หาย คือฉันเป็นคนดองคลิปนานมากอะไรมากจนแบบไฟล์อาจจะหายไปได้และเข้ามาที่ห้องนี้นะคะเป็นห้องรับแขกในชั้นหนึ่งจริง ก็เวลาอาม่ามานอนนะคะก็คือจะนอนในห้องนี้เลยแล้วก็เวลาพ่อแม่จัมโบ้มานะคะก็คือจะอยู่ในห้องนี้เหมือนกันห้องนี้ไม่มีอะไรมากเตียงเนี่ยจะเป็นของ เอส บี นะคะคือเป้จะซื้อเตียงชั้นล่างคู่กับเตียงข้างบนที่เป็นห้องนอนใหญ่ที่กำลังจะพาขึ้นไปดูนะคะจะเป็นของ เอส บี ทั้งคู่เลยพอซื้อเยอะๆอ่ะมันก็จะลดเยอะมันก็เลยทำให้ถูกถูกมากเป็นเตียงที่ถูกมากและเข้ากับยุคสมัยนี้มากก็คือมีความแบบญี่ปุ่นสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของอีเกียนะคะตู้ทุกตู้ในบ้านของเป้เป็นอีเกียหมดเลยคือด้วยความที่เอาจริงๆนะจากใจผู้บริโภคนะคะตู้อีเกียค่อนข้างแพงถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆเจ้าอื่นอะถูกกว่าแต่เจ้าอื่นไม่ติดไฟอันนี้ให้จ้ะ แต่อีเกียเราสามารถสั่งติดไฟได้โดยที่เราไม่ต้อง built-in บ้านทั้งหลังมันก็เลยทำให้อะงบอาจจะบานเล็กน้อยแต่ถ้าเราโดนเจ้า built-in อะแรงแรงเลยก็คือที่จริงราคาก็พอๆกับ built-in แหละแต่เราไม่อยากเสียเงินก้อนเดียวไงเราอยากเสียเงินหลายๆก้อนเอ้างงไปนะคะห้องครัวที่จริงไม่มีอะไรเลยอะ เนี่ยก็โชว์ให้ดูเท่านี้ละกัน แล้วเป้ก็ไม่ได้ built-in ปิดข้างล่างด้วยนะคะ เพราะอย่างที่ว่ามันเปลือง <laughs> มันเปลืองเงินแล้วช่องเราไม่ใช่ช่องของกิน เป้ก็เลยจะไม่ได้ลงทุนกับห้องครัวเท่าไหร่เนาะ แล้วก็กำลังจะขึ้นชั้นสอง แต่ว่าฉันลืมพูดถึงนี่จ้า พื้นจ้า คนถามเยอะมากว่าแบบพื้นอย่างเงี้ยมันดีจริงไหม เห็นเขาบอกว่ามันเป็น เอส พี ซี แล้วมันจะไม่บวม มันคือแบบไม้หรือเปล่า แล้วมันไม่บวมได้ยังไง คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม้ มันเป็นพลาสติกผสมหินทุกคน มันก็เลยย่อว่า เอส พี ซี นะคะ ซึ่งเจ้าที่เป้จ้างอ่ะคือล็อกวูดนะคะ เนี่ยเขาทิ้งแผ่นเอาไว้ให้เลือกด้วยว่าแบบว่าเออเอาสีอะไรดีพื้นเขาอะมีหลายสีมากเลย ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้เนาะ แบบนิ่มๆอ่ะ เห็นปะเนี่ยนิ่มๆ เป็นแบบเหมือนซิลิโคนนิ่มๆ แล้วก็ขอบขอบตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ click lock มันก็เลยจะเรียกว่าเป็นพื้น เอส พี ซี ที่ต่อกันแบบ click lock วางแผ่นเนี่ยเรียงเรียงกันอะเรียงเรียงกันอย่างเงี้ยทีละแผ่นนะคะ แล้วมันก็จะติดกันเองเลยโดยที่คุณไม่ต้องติดกาวนะคะ มีความแบบอาผู้สูงอายุเดินก็ดีด้วยความที่มันไม่ลื่นนะคะ หมาเดินก็ดีด้วยความที่ไม่ลื่น แต่ความลำบากใจอย่างหนึ่งก็คือเวลาถูพื้นอะมันมีแรงหนืดมาก คือแบบคุณต้องชุบน้ำจนเปียกอะมันถึงถูไป ถ้าชุบหมาดๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถูไม่ค่อยไปด้วยความที่แบบมันฝืด ไปชั้นสองกันดีกว่านะคะ ชั้นสองก็มีอะไรมากมายเลยอุ๊ยวันนี้เราพาไปทางบ้านเลยนะ อ่า ขึ้นมาข้างบนนะคะ มันจะแบ่งเป็นสามห้อง ซึ่งตรงนี้เป็นโถงตรงกลาง อ่า อันนี้เห็นไหมคะ เรามีการสั่งเตียงมาแล้วนะคะ คือเรามาห้องนอนที่สามก่อนเลย เพราะว่ามันเร็วสุด ตอนนี้นะคะ มันคือห้องเก็บของก็เรียกว่าได้ คือของทั้งบ้านมันมากองกันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มี เก้าอี้อาบน้ำอาม่าด้วย แต่ว่าในอนาคตอีกไม่กี่วันนี้นะคะ เราจะเอาเตียงมาลงห้องนี้ แล้วก็เอาตู้มาลงเก็บของเข้าไปให้หมดนะคะ ให้กลายเป็นห้องนอนที่สามเนาะ อ่า ส่วนตรงนี้ก็โล่งๆไม่มีอะไรนะคะ เรามาที่ห้องนอนใหญ่เราก่อนเลยดีกว่านะคะ ว้าวสภาพคืออันนี้คือไม่ได้กงไม่ได้เก็บอะไรจริงๆเนาะทุกคน เป็น home tour ที่ทำสดๆร้อนๆมันก็เลยจะแอบรกๆนิดนึงนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งนี่จ้า ฉันเอาน้องมาถ่ายคลิปด้วยเมื่อสักครู่นี้เอามาทำงานด้วยนะคะ เป้ก็เลยจะให้น้องอิ๋วเนี่ยอยู่ในห้องนอนกับเป้ด้วยน้องก็นอนบนเตียงกับพี่แรคคูนของเขานะคะ อันนี้คือสภาพจริงที่ไม่ได้เก็บนะทุกคน แต่เดี๋ยวจะให้ดูความจริงอะไรบางอย่าง ผ้าห่มของฉันอยู่นู้นค่ะ ให้ดูแค่นี้ค่ะ ฉันผลักทุกอย่างลงไป แล้วฉันถ่าย home tour ได้เลย ซึ่งทุกห้องจะสังเกตว่าจะมีน้องอิ๋วใช้ชีวิตอยู่ในบ้านด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกถึงกลิ่นอับหรืออะไรยังไงเนี่ย เราฉีดไปก่อนได้ แต่อุปกรณ์พวกนี้คือเราถอดไปซักได้อยู่แล้วเนาะ นี่เป้ก็จะมีติดไว้เต็มบ้านเลย เนี่ยดูสิ คือเรียกว่าห้องนอนไม่มีอะไรนะคะ เราไปที่ห้องน้ำกันเลยดีกว่า นี่คือโซนแต่งตัวเนาะ ก็เป็นตู้ของอีเกียนะคะ กระจกของอีเกียเหมือนกันนะคะ คือเรียกว่าอีเกียทั้งบ้านเลยนะทุกคนพวกแบบตู้เตอร์อะไรเนี่ย มีความเก็บของได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะคะอ่ะส่งออฟฟิศกัน ออฟฟิศของเราในวันนี้นะคะ fit check ห้องน้ำดันดันดันมีงูไหมนะ งูไม่มี ทุกคนห้องนี้เรียกว่าเป็นห้องที่เป้สิงสถิตอยู่เลยดีกว่านะคะ ของใช้ประจำจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย แทบจะเรียกว่าไม่ได้ออกจากห้องน้ำเลยเฮ้ยแล้วแบบตัวนี้คือตอนนี้อินมากชอบมาก อยากจะ present ให้ฟังเลย เพราะตัวนี้เป้ใช้แล้วชอบมาก อันนี้Banobagi Treatment Mask Derma Essence เนอะสูตร Bright and Radiance นะคะ หรือหลายๆคนอ่ะมักจะเรียกว่าเป็นมาสก์น้ำตบคุณหมอ เพราะเขาอะคิดค้นและพัฒนาสูตรโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาล Banobagi ประเทศเกาหลี หลักๆ คือเขาเป็นน้ำตบที่ช่วยจัดการผิวคล้ำ รอยดำฝังลึกทำให้ผิวใสอะกลับมาเป็นปกติแบบเร่งด่วน ตัวนี้เขาใส่สารสกัดปังๆมาเยอะมากนะ แต่ที่ปังที่สุดอะคือเขาใช้
เทคโนโลยีสารสกัดบาโนไบโอม
เป็นสารสกัดเฉพาะจากโรงพยาบาล Banobagi ที่มี antioxidant สูงมาก ช่วยบำรุงผิวคล้ำเสียจาก ยู วี และมลภาวะ โดยเฉพาะฝุ่นที่อยู่คู่กับเรามาสักพักละ แล้วเขาบอกว่าใช้ได้ผลสุดตอนหลังล้างหน้าเสร็จทันที เพราะเป็นช่วงที่รูขุมขนกำลังเปิดนะคะ ถือว่าเป็น golden time สำหรับช่วงบำรุงผิวเลย เป้ก็เลยเอามาไว้ในห้องน้ำอย่างนี้แหละ พอเช็ดหน้ามันมาปุ๊บอะก็เทออกมาขนาดประมาณเท่ากับเหรียญสิบนะคะ ทาทั่วใบหน้าและลำคอเนี่ยจะทำให้ซึมดีมาก หลังจากเตรียมผิวด้วยมาร์กน้ำตบคุณหมอเสร็จแล้วอะเป้จะชอบใช้ตัวนี้ เป้ก็จะใช้มาร์คคุณหมอตัวนี้ต่อเลย Banobagi Vitagenic Jelly Mask สูตร White Gloss เขาบอกให้มาร์คทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่เป้มาร์คทิ้งไว้ สามสิบ นาทีไปเลยจ้า คือเนื้อเจลลี่มาร์คข้างในอ่ะน้ำเยอะมากฉ่ำมาก เป้ชอบมาร์คของเขาที่สุดและไม่ว่าจะสูตรไหนอ่ะคือมาร์คเสร็จแล้ว ผิวฉ่ำโบ๊ะมากเธอ เขามี สิบ สูตรนะจริงๆแล้ว แต่สูตร White Gloss อ่ะจะ up ผิวให้shine bright ผิวเงาฉ่ำ glow เหมือนสาวเกาหลี คือมันเสริมกับมาร์คน้ำตบคุณหมอมาก ราคาเบาด้วยมาร์คน้ำตบคุณหมออ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนมาร์คคุณหมออ่ะสองร้อยแปดสิบแปด บาทเอง มีโปรบ่อยมาก สามารถหาซื้อได้ที่Watsons ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วเราแวะมาที่เรื่องสิวกันหน่อยหนึ่งไหมโฟมล้างหน้าที่เป้ใช้นะคะ คือตัวนี้เลย คือ Curesys เจลล้างหน้าลดสิวหลอดเขียวล้างหน้าสะอาดหมดจดกำจัดความมันบนใบหน้าออกเกลี้ยงเลยนะ ช่วยให้ผิวนุ่มไม่แห้งตึงด้วย ช่วยคุมความมันและลดโอกาสการเกิดสิวใหม่ได้ด้วยนะ ตัวนี้ดีมาก เราออกมาจากห้องน้ำกันแล้วนะคะ มาแวะที่โต๊ะแต่งหน้าของเรากันหน่อยเลยดีกว่าสาบานว่าจัดแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้มีความพ็อปเยอะ มีความแบบพร้อมถ่ายใด ๆ ทุกอย่างก็จะถูกเก็บอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ รวมถึงเครื่องสำอางที่ใช้บ่อยๆ จะกองอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีความเป็นระเบียบใดๆอะไรยังไงทั้งสิ้น แต่ที่เป้หยิบใช้ประจำทุกวันนะคะ นี่อยู่ในเก๊ะอันนี้เลย คือแผ่นแปะสิวเคียวซิดจ้า ที่เป้ตุนน่ะจะเป็นสองสูตรนี้นะ จริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยเขาดังเรื่องสิวอยู่แล้วนะทุกคน มีแผ่นแปะสิวหลายสูตรหลายแบบ เพื่อนๆก็เลือกให้เหมาะกับสิวของตัวเอง สิวหลักๆที่เป้มีอ่ะจะเป็นสิวอักเสบ แดงๆ เจ็บๆ ที่ไม่มีหัวหนองกับสิวแบบมีหัวหนองเนาะ อย่างตัวสิวแดงๆแบบนี้เป้จะใช้ซองสีเขียวแปะ นางจะช่วยบรรเทาสิวอักเสบทำให้หายเร็วขึ้น feeling เป็นแบบอารมณ์ยาแต้มสิวประมาณนั้น แปะแล้วก็แต่งหน้าต่อได้ทันที มันบางแล้วก็เนียนมาก อันเนี้ยแทบไม่เห็นเลยปะมันจะมีเม็ดนี้นะเป้ใช้แผ่นสีเขียวกับ เห็นปะเนี่ยหาไม่เจอละ รูปก่อน อ๋อเม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้ใช้แผ่นสีเขียว แล้วก็สิวที่มีหัวหนองอ่ะเป้จะใช้ซองสีเหลืองแปะ คือนางอ่ะดูดหนองดีมาก แบบถอนรากถอนโคนดูดเกลี้ยงจริงๆ และยังช่วยลดการเกิดรอยด้วยแผ่นก็บางเนียน ติดแล้วใช้ชีวิตต่อได้เลยชิวๆเนี่ย อย่างเม็ดเนี้ยกับเม็ดเนี้ยคือเป็นสิวอักเสบที่หนองเยอะมาก แล้วแบบลูบผ่านก็เจ็บแล้ว คือเป้ไม่สามารถไปบีบไล่หนองได้เลย คือเป้แค่ติดแผ่นสีเหลืองแผ่นนี้นะคะ ไม่เหลือหนองแล้ว และดูคือแบบเนียนมากหลังล้างหน้าตอนเช้าเป้ก็แปะไปแล้วก็แต่งหน้าไปเลย คือติดแน่นค่อนข้างดีและยังเนียนอยู่เลย ต้องมองใกล้ๆ เป็นคนใกล้ชิดเท่านั้นที่จะเห็นเป้เห็นเขารีวิวใน Twitter กันเยอะอยู่ แต่ว่าเป้อะใช้มานานมากแล้ว เพิ่งเห็นว่าเออคนก็ใช้กันเยอะเหมือนกันนะเป้ก็ใช้ทุกครั้งที่เป็นสิวเลย ซื้อซ้ำมาตลอดก็จะตุนอยู่ในโต๊ะนี้เลย แนะนำให้ใครไปซื้อใช้ตามก็คือชอบหมดของถูกและดีมีจริง หาซื้อก็ง่ายนะที่เซเว่น Watsons Boots EVEANDBOY มีหมดเลยจ้า ต่อไปนะคะ เราจะพาไปที่ห้องแห่งความลับกันเลยดีกว่า ห้องต่อไปนะคะมาที่ห้องทำงานกันจ้า นี่หลายคนอาจจะอยากเห็นว่าอุ้ย influ ท่านหนึ่งถ่ายงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็หลักๆแล้วตอนแรกจะให้ห้องนี้เป็นห้องสตู เวลาเป้เรียกกับจัมโบ้ก็คือเออเราอยู่ห้องสตูนะ ก็เป็นห้องทำงานนั่นเองแต่แบบดัดจริตไงอยากเรียกว่าสตู แต่เอาจริงๆนะในห้องเนี้ยตอนแรกที่มาดูบ้านอะเป้คิดว่าเออแสงมันเข้าต้องถ่ายงานสวยแน่เลยห้องนี้จึง แดดเป็นซี่คือถ่ายภาพคงได้ แต่ถ้าถ่ายงานนานๆนะก็คือไม่ได้ เพราะว่าแดดไม่ได้มีความแบบสมดุลแล้วก็สวยต่อการถ่ายงานเลยนะคะ มันไม่ได้อะไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างใบไหนอะมันก็ไม่ได้มันสู้ถ่ายในห้องนอนไม่ได้เลย แสงในห้องนอนสวยมาก แสงที่เนี่ยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นที่เก็บไฟที่เก็บไฟสตูที่เห็นในห้องนอนตะเกียตัวหนึ่งก็คือที่จริงต้องมาอยู่ห้องนี้นะคะ แต่ว่าจัดไม่เป็นระเบียบตอนนี้ก็จัดกระจายไปหมดก็จะมีคอมเอาไว้ตัดต่อ และส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นที่นอนของจัมโบ้เป็น bean bag ที่แถมมากับอีเกียนะคะ เวลาเราแบบบิวครัวอีเกียหรือว่าซื้อของครบหมื่นห้าอะไรเงี้ยก็จะได้มา ซึ่งเราได้มาทั้งสามอันที่จริงต้องได้เยอะกว่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเอามาทำอะไรแล้ว ก็ให้จัมโบ้นอนรอตรงนี้นะคะ ระหว่างที่แฟนของเขากำลังตัดต่ออย่างหนักหน่วงอยู่ตรงนี้ และห้องนี้นะคะ ไม่ใช่แค่จัมโบ้นอนรอคนเดียวค่ะน้องอิวค่ะ จะนอนในนี้เป็นประจำมีการกิน อึฉี่ในนี้ครบนะคะ บวกกับน้องเป็นหมาปอมตัวเมียก็เลยจะผัดขนเก่งมากเป้ก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยห้องนี้มันเหม็นกว่าห้องอื่น คือห้องอื่นอะจับไม่ได้ว่ามีกลิ่น แล้วก็หอมมากๆ แต่ห้องเนี้ยคือแบบต้องล้างแอร์เป็นประจำเลย ขนมันแบบเข้าไปอยู่ข้างในอะค่อนข้างเยอะนะคะ บวกกับมีกลิ่นอับ มีกลิ่นฉี่ มีกลิ่นตดไออิวด้วย เป้ก็เลยต้องดูแลห้องนี้เป็นพิเศษ บวกกับเราเก็บเครื่องสำอางที่เราต้องถ่ายงานเนี่ยในห้องนี้ด้วยนะคะ กับน้องอิว เป้ก็พกตัวนี้เอาไว้ข้างคอมเหมือนกันนะ เอามาฉีดอย่างนี้เลย ชุบชุบชุบ ให้กลิ่นอับกลิ่นน้องอิ๋วเนี่ยมันหายไปแล้วเป้สบายใจตรงที่ว่าเฮ้ยมันปลอดภัยทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนะคะ ชอบมากมันฉีดได้ทุกที่ทั้งม่านโซฟา bean bag ฉีดได้หมดลดกลิ่นอับกลิ่นชามะลิอ่อนๆหอมสไตล์ธรรมชาติแล้วก็ดับกลิ่นน้องอิ๋วได้พอดีเลยจ้ามาแอบดูตู้เครื่องสำอางเป้นิดนึงกันไหมอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของอีเกียเหมือนกันนะคะโคตรรกอะเปิดให้ดูนิดเดียวได้ไหมฟึบอันนี้แค่ฝั่งเดียวดิ ไม่ใช่ทั้งหมดของเครื่องสำอางที่มีนะคะ ล้นมาก และตรงนี้มีเสื้อผ้าอีกนิดหน่อยกับแวบแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบลิ้นชักพวกอ c เซสซอรี่อะไรต่างๆด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อนะว่าเรามีของไร้สาระเยอะขนาดนี้เลย <laughs> มันเยอะมากดูดิสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเป็นการอัปเดตบ้านให้ดู อี พี สอง คร่าวๆแล้วกันเนาะที่จริงอาจจะต้องมีไม่รู้อีกกี่ อี พี บ้านมันยังไม่เสร็จดีอะแต่ก็อยากอัปเดตเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันน่าจะไม่มีทางเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคืออยากลงคลิปเป็นระยะเพราะคนติดตาม home tour เป้อะค่อนข้างเยอะคือ feedback แบบหนาหูมากว่าแบบเมื่อไหร่จะลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชื่อเลยว่าถ้าลง อี พี นี้ไปอ่ะเดี๋ยว อี พี สาม ก็จะแบบเมื่อไหร่จะลงอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมนะว่ารอบบ้านเรายังไม่ได้ทำอันนี้ก็คืออัปเดตคร่าวๆเฉยๆพวกของตกแต่งอะไรก็ยังไม่มีนะคะเอาไว้ให้เป็นไอเดียสำหรับคนที่ไม่อยากบิวบ้านไม่อยากแบบเฮ้ยฉันต้องติดตู้ตรงนี้แล้วเคลื่อนย้ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับบ้านเป้เนี่ยก็คือไม่มีตรงไหนบิวเลยยกเว้นครัวอีเกียนะคะที่บิวแล้วขยับไม่ได้ขยับที่ไม่ได้นะคะแต่อุปกรณ์อย่างอื่นในบ้านทุกอย่างเตียงตู้โต๊ะเลื่อนได้หมดเลยถ้าวันใดที่เราเบื่อแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะก็สามารถดูบ้านเป้เป็นตัวอย่างได้เป็นคนไม่ได้มีสไตล์อะไรมากก็ดู Pinterest มาเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เป้ไปก่อนนะจ๊ะบายอย่าลืมกด super like แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะบาย